แป้บหนึ่งแป้นสองหันไมเข้าให้หน่อยอีกหันไม้เข้าเฟรนไม่เอาเขาเขาไว้นี่หรือเปล่าเราเอาไว้ที่โต๊ะเอาแน่ใจนะโอเคไม่อ่อนเลยบันทายไหมไม่ค่ะผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็โอ้เป็นเกียรติมากนะครับก็เอา งานวิจัยนะครับของทางนาน o เทคนะครับสวทชชนะครับเป็นางานวิจัยเรื่องของพลูคาวนะครับเอามาสกัดด้วยเทคโนโลยีแบบเขาเรียกว่าอิมมชันนะครับก็คือทําอนุภาคให้มันเป็นแบบนาโนเมตรคุ้มตัวพลูคาวไว้จริงๆแล้วพลูคาวกับคนไทยอยู่กันมาโอ้ผมว่าเป็นหลายร้อยปีนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศและของโลกเลยล่ะที่เราเอานวัตกรรมที่มันเป็นนวัตกรรมแบบระดับแบบ แนวหน้าเลยตอนนี้นะครับเอามาใส่กับสูนไพรไทยแท้ๆซึ่งทานเป็นใบสดๆก็มีประโยชน์ดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มมูลค่าเพิ่มประสิทธิภาพของมันเข้าไปก็เป็นเกียรติมากครับที่บริษัทของผมนะฮะก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้เราตั้งใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงบ้างผมตั้งใจมากมาก,มากเลยครับเราร่วมกันพัฒนาสูตรกันมาทำงานหลังบ้านกันมาเป็นปีนะครับ กี่ยวกับ p r o ต u c t ์นี้แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น p r o d u ั t ์แรกนะครับในบริษัทของผมก็ชื่อผมเองเลยครับโดมเวลทารลิตี้นะครับช่วยอะไรได้บ้างคะทุกคนคืออันดับแรกเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบภายในนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยพอเกิดการอักเสบภายในเนี่ยแน่นอนโรคถามหานะครับอันดับที่2เนี่ยช่วยต้านไวรัสนะครับอันดับที่3เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับข้อกระดูกนะครับ คนผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดต่างๆเหล่านี้รับประทานแล้วจะดีมากๆนะครับเพราะเรามีผลเทสต์นะครับจากคนจริงๆนะครับไม่ได้เทสเฉพาะกับสัตว์กับหนูนะครับเทสกับคนจริงๆนะครับโดยทางนาโนเทคเนี่ยก็เป็นเจ้าของนวัตกรรมนี้นะครับเราก็เอามาต่อยอดเอามาส่งต่อให้ทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมกันนะคร คืออุ่นใจวแบบเขาเรียกอะไรผลิภัภ์เราแบบได้มาตรฐานอุ่นใจนนนมากมากแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีทําอะไรที่มันไม่ถูกต้องเลยนะครับรวมถึงโรงงานที่ผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับดีโ mm hmm. อดีไบโอเทคจำกัดมหาชนเป็นโรงงานแรกในประเทศไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตของดีโอดี D เนี่ยจริงๆแล้วเขาไปถึงเลเวลในการผลิตยาแล้วครับเขาไม่ใช่เป็นแค่โรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปนะครับเขามีมาตรฐานที่สูงเพ่านั้นผลิตเป็นยาได้เพราะฉะนั้นตัวดีน่าอีโนออยด์เนี่ยนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่ามีคุณภาพเต็มที่ทุกกระปุกครับข้า,ขาวายังไงวะทรบอยากให้คุณลอง<ม>รับเปนบ้างาผมมองว่าเราผมผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับยอดขายเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโอเคเราทําธุรกิจแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวนะครับแต่สิ่งที่เรา คาดหวังนะครับผมอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับอย่างน้อยอ่ะดีพอที่จะไม่เป็นภาระคนอื่น mm hmm. คนไทยตอนนี้ก็กำลังก้าวสู่ประชาคมผู้สูงอายุนะ <c oughs> ในประเทศเรานะเ,เขาบอกอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนที่เข้าเกณฑ์สูงอายุเนี่ยประมาณ36%ของประชากรบ้านเราก็ <c oughs> <c oughs> ถ้าวัดจากประชากร70ล้านคนนะครเราจะมีเกือบ20ล้านคนนะที่เป็นคนผู้สูงอายุนะครับ mm hmm. ม,มองว่าถ้าเราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ mm hmm. ปูทางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ mm hmm. โรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือพิการของคนไทยหลักๆเนี่ยมันคือโรค NCD โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินการพักผ่อนการใช้ชีวิตทั้งนั้นการสูบการดื่มทั้งนั้นนะครับ mm hmm. แล้วผมก็ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดถึงเวลานั้นอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องใช้งบประมาณเรื่องภาคสาธารณสุขนะครับในการที่เราจะต้องมาดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือเป้าจริงๆของโดมินายนะโดมินายคือชื่อแบรนด์นะครับส่วนดีนอออีสคือชื่อโปรด u ักต์แรกของแบรนด์นั่นคือเป้าของบริษัทเรา d o m i เท l i ิตคือยกระดับคุณภาพนะครเพื่อคนไทยที่มีสุขภาพที่ดีเพราะเราหลีกเลี่ยงเรื่องความแก่ความชราไม่ได้เนาะ แต่เราทําให้เราแก่แบบมีคุณภาพได้ครับให้ส่นใครเอาสมมุติว่าอยากอยากให้น้องมาทานอะไรเงี้ยเราเขาทำอะไได้บ้างช่องทางจริงๆแล้วตัวแทนตัวนี้เรามีการเปิดรับตัวแทนแล้วมีตัวแทนทุกภาคแล้วนะครับตอนนี้ก็ซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับตัวแทนก็จะได้ดำเนินกิจการกันอย่างแฮปปี้ด้วยนะครับหรือถ้าใครสะดวกเป็นการซื้อแบบพวกอ e ีคอมเมิร์ซก็ มีหมดเลยครับทุกบ้านทุกสีส้มสีมีหมดนะครับก็หาง่ายครับเซิร์ชชื่อได้เลยครับดีนายอินโนอยสครับผมฝากกันเนาะฝากโดยฝากครับก็จริงๆเป็นการสตาร์ทที่ผมว่าดีมากครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นงานระดับนวัตกรรมระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับออกมาเพื่อยกระดับสินค้าไทยรวมถึงสร้างตลาดนะสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับ แทนที่เราจะต้องปลูกพืชแล้วก็ขายกันเป็นตันๆนะครับในราคาโลละ4บาท5บาทเรามาปลูกพืชที่สามารถแปลรูปนะครับแล้วก็ยกระดับนะครับเพิ่มมูลค่าจะกลายเป็นโลละหลายหมื่นหรือโลละเป็นแสนอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ในองค์รวมทั้งภาคเกษตรกรนะครับภาคประชาชนรวมถึงภาคผู้บริโภคที่ได้เบนฟิตในเรื่องของสุขภาพฝากไว้ด้วยครับดีนาอินโนออยสครับขอบคุณครับ อีกเร um> uh> uh> ื่องหนึ่งค่ถามประเด็นกับนางงามตั้งพิชายังไงคะคุณเคยส่งสายตาเย้ายวนจีบเพ่อตาสายตาค่ะเขาบอกว่าแบบนั้นตาผมหวานไหมครับสายตาเป็นไงสายตาเป็นไงสายตาเย้ายวนเป็นไงผมไม่รู้หวานหรือง่วงวันนั้นรู้สึกรู้สึกถึงคำเย้ายวนไหมครับวันนั้นก็ขนลุกอยู่ไงนะครับครับผมขนลุกเพราะว่าเราตะลึงเลยน่าจะแอร์เย็น แต่ <c oughs> อพอมันมีอย่างนี้เราสึกยังไงรับข่าวนีนอกมาผมว่าจริงๆอาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้<ม>ครับเรื่องแบบนี้บางทีอ่าเหลี่ยมมุมกล้องมุมหนึ่งที่มองไปมันก็อาจจะเห็นภาพเป็นอีกแบบหนึ่งมุมหนึ่งที่คนมองมาเนี่ยมุมพี่มองก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึง<ม>่งใช่ไหมครับ เริ่มนลีลาแก่แล้เอะเอาถอดที่เขาเล่าว่าชนกันตรงหน้าห้องน้ำในบาร์แห่จำไม่ได้เลยอ่ะสายตาจีบเขาผมพยายามนึกว่าเอ๊ะผมไปบาร์ตอนไหนอ่ะแล้วก็โอ้ไม่ไม่น่าจะได้ไปนะครับงานวันนั้นผมจำได้คืองานสงกรานครับแล้วก็เขาก็เชิญศิลปินไทยแล้วก็มีดีเจระดับโลกมาด้วย มามามา,มาเป็นเทศกาลเขากะครับมีการเอาเครื่องบินมาจอดอะไรเงี้ยใหญ่ๆแล้วก็มีการถแถลงข่าวมีน้องๆอดาราจากไทยไปหลายคนครับแล้วเขาก็จะมีเชิญทางนางงามของทางนู้นะครับมาเป็นเกียรติของงานเขาก็คงอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเปล่าที่อาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ไมีการ คือภาษากายเราอะสายตรงสายตาเราไม่ได้มีทําให้เขาเข้าใจผิดหรือเขายังไงคิดไปเองมโนหรือเปล่าผมก็พยายามมองว่าเอ๊ะผมจะไปตาเยิ้มตาหวานไม่หวานไหมฮะอย่างนี้หวานก็ไม่นะครับก็แต่งงานเราด้วยไปหวานอะไรใช่ไหมครับอืครับเขาก็มองเป็นเรื่องเข้าใจผิดอย่างนี้แหละครับน่าจะเป็นเรื่องไม่ได้ซีเรียสเลยมองเป็นเรื่อง สนุกสนานไปตอนทม่ท่านทราบข่าวมีมีอะไรกันบึมบึมในบ้านไม่มีไม่ไม่ไม่มีเลยครับน้องค่อนข้างให้เกียรติผมมากๆแล้วก็โทรศัพท์ยังไม่เคยเช็คเลยอ่ะครับใช่โชคดีไปส่วนตัวเราเองนะคะพราะข่าวมันค่อนข้างจะเป็นข่าวข่าวดังเนาะอะไรนะครับข้ามมาเลยอ่ะข้ามประเทศแล้วเหมือนเราแบบนี้เออผมว่าจริงๆมันอาจจะเกิดจากกระแสแรงเบี่ยงของเรื่องอื่นๆมากกว่า ว่าตอนนั้นเอาตรงๆถ้ามันมันมีวาระอะไรบางอย่างแบบนี้อยู่ก็ทุกเรื่องก็สามารถจับสามารถโยงสามารถอะไรได้หมดนะครับแต่จริงๆล้วผมอาจจะเป็นผู้ชายที่สายตาหวานแล้วก็โดยธรรมชาติแต่กําเนิดนะครับเรื่งนี้ก็คงต้องขอโทษด,ด้วย เริ่มระแวงเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าตอนนี้ผมเลยซื้อแว่นดำมาหลายนร้านเลยผมยางมใส่แว่นคับพี่ใส่แว่นดำแล้วเรื่องคุณใส่มนจำอะไรพี่พี่ดกก็รากวัลระแวงพี่พูดนี่ผมก็เริ่มคิดอู่แล้วตอนแรกลืมมาละเห็นห้อยพราเทียลก็ค่ะ ครับห้อยสามสี่องคเลยครับมีเคี่ยวเคื่อดหมูป่าอะไรด้วยครับอันนี้เอาไว้กันแบบทุนอยากับผู้ใหญ่ให้มาครับพี่แล้วคืนนั้นเพื่อนรู้สึกว่าเอ๊ะเราแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยใส่นิดนึงจะได้แบบไม่ไคุ้ม,มครองไม่ได้เกี่ยวกับกันอะไรเฉพาะกิตการการอะไรเฉพาะกิตก็ครับก็พระกันอะไรได้ก็ประมาณนั้นแหละครับพี่กันไม่ก่อนครับพี่กลัวไม่พีคสำหับเรากลัวอะไรนะพี่สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรแบบนี้ อ๋อจริงๆก็ผมเดินทางบ่อยไงผมไปต่างจังหวัดไปอะไรเราก็ต้องห้อยพวกนี้หน่อยแล้วบางทีเกี่ยวกับเรื่องแบบเขาเรียกคุ้มครองานั่งเครื่องบินนั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเลี้ยงไม่ได้หน้ามรสุมก็ยังต้องบินไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้นอีกช็อตหนึ่งขอเคลียร์เป็นช็อตที่สมภาพ,พร้องกันครับแล้วแบบเหมือนไม่ก็มีคนแคปสั้นๆเหมือนสายตารามองกระทางอทางเขาอะไรอย่างนี้ที่รเรามองเขาเรามองที่ก่อน พี่เคยแบบเวลาไปสสั่ง๋วาเต๋๋วแล้วพี่ได้เขาผัดไไอไะไย่างงี้ไหมคเวลาไปหน้าร้านก็แบบมันมองไปคนละทิศอ,อ่ะมันเป็นมุมพี่มันเป็นมุมที่บางคนเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรากำลังมองอันนี้อยู่แต่จริงๆแล้วแบบมันเป็นเรื่องของทิศทางครับพี่ angle angle กว่าสายตา จริงๆผมว่าผมมองไปในทางพิธีก่อนด้วยซ้ำนะใช่ผมว่ามองอย่างนั้นด้วยแล้วก็จะมีน่าจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งที่ผมเหมือนไปหวล็อกกับเขาจริงถ้าน่าจะเป็นประเด็นเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้มากกว่าที่ผมผ่นไปไปยิงใช่ไหมครับเออแต่ชื่ออะไเผมก็เข้าใจได้ว่ามผทำนู้นอาจจะเข้าใจอะไรผิดอะไรผมชอบผู้หญิงไทยครับหลงเสน่ห์ของผู้หญิงไทย เขากว่าเราก็ไม่ใช่สเปคเขาเหมือนกันในโพสไงในโพสเขาพูดเองไม่ไม่ทราบอเราก็สเปคิมไทยครับนเป็นรียรไม่เคลีย์เกลีย์เลยครับไม่ได้กดเขาใช่ไหมที่แบบไม่เคยกดพวกแบนพี่เคเห็นโดนกดใครน้อยมากพี่ดไม่เคยกดใครเลยครับอนน้เย็น ไปอพอมาทำธุรกิจเต็มตัวอะไรอย่างงี้ครับรบ,บงานในวงการยังเหมือนเดิมไหมรับอุ้ยทำเหมือนเดิมครับทำงานในวงการคืองานที่ชีวิตผมเลยแหละ <ừ> ผมผมไม่รับไม่ได้แล้วเราแหมเราอยู่มาใช่ไหมครับเราอยู่มากี่ปีแล้วแบบจำความได้เนาะนับไม่ได้แล้วก็ยังยัง,ยงมีเดี่ยวมีแรงอยู่แล้วผมว่าก็สุขภาพก็ยังมีครับทำได้ทุกอย่างก็ยังอยู่กันไปยาวๆถ้ายังรักกันอยู่แล้วก็โปรดักต์อันนี้ก็ต้องทําอยู่แล้วผมมองว่า ดาราเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ดาราอย่างเดียวครับคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ครับ mm hmm. ก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา mm hmm. ผมเองก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะจริงๆเคยเชิญพี่ๆไปงานนั่งไอโดมเปิดตัววิตามินก็แบรนด์เดิมเนี่ยครับ mm hmm. ตั้งแต่ที่ตอนนั้นเปิดกันที่ห้างตรงสุขุมวิทใช่ไหมครับ mm hmm. ก็แต่ว่าช่วงโควิด hmm. อะไรเราก็สโลวกันไฟเพราะว่าตอนนั้นก็ mm hmm. ก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันแต่นี้เราก็กลับมาพร้อมกับเรามีโอกาสที่ดีนะครับจากหน่วยงานที่ เราไม่ทําไม่ได้แล้วนะครับเราไม่ทําไม่ได้แล้วก็ครับแล้วเรามองว่าตอนนี้ในวงการเราควรมากกว่าหน้าชีพทุกคนครับไม่ใช่คนในวงการอย่างเดียวครับแล้วผมมองว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคที่เราซื้อมาแล้วขายไปแล้วเราไม่ได้เป็นยุคที่เราซื้อปลามาแล้วขายปลาไปผมว่ามันเป็นยุคที่เราต้องขุดบ่อแล้วเราต้องเลี้ยงปลาเองเพื่อจะขายมันนะครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เรื่องเป็นไรกับเจนไม่ขออีกนิดนึงได้ครับเอาเรื่องเปประมูลเสื้อประมูลเกงก่อนสุดยอดเลยอ่งก็ตัวได้มากี่เท่าไหร่อนุโมทนาสาธุกับคนจริงๆทุกคนเลยนะตั้งกต่ประมูลร้อยหนึ่งอะไรก็สําคัญเพราะมันก็ไล่จากศูนย์มานะครับจนถึงบุคคลที่ได้ไปเสื้อนี่ล้านหนึ่งนะครับก็อนุโมทนาสาธุเสื้อยืดคือจริงเสื้อยืดสีดำด้วยล่ะกางเกงสีขาวกางเกงสีขาวรู้สึกจะห้าแสนครับก็หลับล้านห้าล้านห้าพี่เขาบอกว่ากางเกงสีขาวเกงในตำนา โหลพี่ครับมาโดนบังคับใส่ไปด้วยครับเขาบอกว่าอยากให้เป็นการกุศลอะไรเงี้ยผมว่าอ่ะก็ดีก็ในเมื่อมันเป็นประเด็นไปแล้วอ่ะได้มาจะทําประโยชน์ได้ก็ก็ดีครับก็ก็ก็ได้ได้ประโยชน์จริงๆริแล้วน้องน้องเจ้นี้ก็ไปทําให้มีจริจริงเราเห็นฟีดแบกไหมคะที่ออกมาผมเห็นเต็มฟีดเลยพี่จนจนจนเซลยับเลยอ่ะใช่แต่ก็ก็ไม่ได้โฟกัสมาเพราะเรา คือผมออกกําลังกายก็ใส่พวุนี้อยู่แล้วนะพี่มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันก็อยู่ที่ที่จับประเด็นอะไรย่างเงี้ยครับเป็นทางาที่มีการตามบุลสุท้าโดมตกใจพี่เพราะว<ส>่า<ส>ขนาดนี้ใช่ม,มันคือเสื้อยือดอ่ะพี่จริงๆตอนนั้นนะ่ะไลฟ์ที่ผมไปเป็นพรีเซนเตอร์มันจบแล้วแล้วก็น้องก็บอกว่าพี่โดมอยู่ต่อได้ไหมพี่จับแบรนด์ของอ่าคนทั่วไปได้ไหมผมบอกอุย้ยสบายเลยเนี่ยมีเสื้อยือดเป็นแบรนด์ของพี่คนเนี้ยเขาอ่า เขาเรียกอนะไรวิดีโอคอลมาขายอย่างนี้ครับมผมก็เลยว่ามไม่ต้องอยู่อย่างเดียวใส่ด้วยเลยพอามามันก็เลยกลายเป็นจากเสื้อที่ตอนนั้นก็จะขายประมาณ300อกว่าบาท้งครับประมูลไปประมูลมาพอค่าอีกวันได้หนึ่งล้านรู้ <c oughs> สึกเป็นมุลครับมทนาดีกเกงก็ห้าแสนกางเกงห้าแสนไม่ซักเขาด้วยมันใส่มาแล้วอะ่ะ <c oughs> มันคือ่างนั้นเลยผมก็คว้าอีกตัวหนึ่งมาไว้เปลี่ยนอย่างเงี้ยล้วิ่งมาห้องน้ำบ้านของเจนี่เปลี่ยนออกเข้ามาเลยเออเินไหมตอนใส่อะไรอ่ะไม่เขินนะพี่เพราะว่านั่นแหละครับก็ใส่มาแล้วแล้วก็จริงมันเป็นประเด็นไปแล้วทีหนึ่งไงใช่ไหมครับไม่ได้เขินนะจะใส่ไปอีกไหมจะใส่ไปอีกไหมประมูลไปแล้วแล้วคงไม่ได้ซื้ออีกแล้วรุ่นนี้พี่แต่ว่าคนที้ตัวนั้นไปก็คือ เรนี่มีเต็ะเลยมีซับด้วยโดมมีเซ็นไหมเซนกันเลยไม่ได้เซ็นเลยครับพี่เพราะตอนโดมกลับบ้านยังไม่จบประมูลใช่ก็ยังลันกันอยู่เหมือนน้องเขาจะปิดเที่ยงอีกวันอะไรอย่างเงี้ยหมดพุธพุ๊เดี๋ยวสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี้เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไม่รู้จะเอาอะไรไปประมูลอีกครับมีมีอะไรมีอะไรแบบว่าเดี๋ยวต้องขอคิดคี่เขาไปพีอาร์ก่อนมีเฟสแบบว่างกางเกงกับเสื้อที่วิ่งไหมที่ไปใส่วิ่งอะไรอย่างเงี้ย มยังกไงมีแซลในโซเชียลเนี่ยแหละรัสตายแบบที่พี่ไม่ยกต่างๆจะเติมคอลเลคชันใหม่ไหมเออไหมเอาเอาอีกใช่ไหมสีอะไรดีพี่ที่ขาวนะสีะขาวครับสีขาวนีและสีาวนสีขาวแล้วพกไฟพกไฟไปเองไปสอบเองด้วยกัน ก็คือเดี๋ยวพิเศษไปไลฟ์กับเจมี่ใช่คร right> ับเดี๋ยวไปกันครับแต่ว่าเราโอเคแฮปปี้กับการไลฟ์กับเจมี่แฮปปี้น้องเก่งมากครับน้องน้องเก่งแล้วก็ทำจริงอย่างเงี้ยครับก็ดีเลยครับครัอติดตามครับพี่ขอบคุณพี่พี่มากนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับพิเศษพิเศษพสิบเอ็ดราคาชุดใหม่อะไรชุดใหม่ครับเดี๋ยวเป็นซีทูดีซีทูโอ้ตบมือเลยเดี๋ยวนี้ หรือจะตะข่ายกี้มิสามารถทนดูตัวเองได้ครับต้องเอาเสื้อที่วิ่งไปน้องน้องต่อนี่นองามรการ้า่องม้างค่นี่คะหนึ่งสองสามอ้างล่างนะคะหมี่นด่งถักาใอ้นีจ้หนึ่ง